เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีถ้าสมมติว่าเสนอในครั้งเดียวเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเลือกผู้นำประเทศนะเขาต้องเขียนให้ชัดเจนเสนอชื่อ
ไม่มีเลย
มากกว่าหนึ่งครั้งบางคนเป็นสวแก่เฒ่าจนตายแล้วนะจนจะตายแล้วใกล้แล้วหวานดันใจทั้งเบาหวานทั้งความดันทั้งหัวใจแล้วอ่านยังไงก็ไม่มีบางคนเป็นสวอายุก็มากแล้ว มากกว่าผมอีกเรียนบางคนก็จบกฎหมาย ก็ยังแบบตอแหล บอกว่ามีข้อความว่าเขาห้ามผมอ่านยังไงก็ไม่เห็นมีข้อความห้าม ผมไม่เชื่อนะครับบางคนเป็นสมาชิกวุฒิสภาใครก็ไม่รู้นะไม่ได้เอ่ยชื่อนะ นะเป็นสมาชิกวุฒิสภา แต่บางคนมีความรู้ทางกฎหมายที่กลับบอกว่ามาตราสองเจ็ดสองมีข้อห้ามเขาห้ามไว้เสนอได้ครั้งเดียวไม่มี การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีถ้าสมมติว่าเสนอได้ครั้งเดียวเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเลือกผู้นำประเทศนะครับเขาต้องเขียนให้ชัดเจน ไม่มีเลย มันไม่มีเลยนะครับ นะจะไปดูมาตราแปดสิบแปดที่เขาพูดกันนะเราไปดูเปิดไม่มีเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าบางคนเนี่ยเป็นสวเนี่ยนะกินเงินเดือนภาษีแต่โกหกประชาชนแบบหน้าด้านๆขออนุญาตใช้คำหยาบนะผมเป็นคนคนชาวบ้านบ้านนอกอ่ะ พูดสุภาพไม่ได้บางคนบอกเดชาทำไมพูดจาหยาบคายผมยอมรับครับ ผมเป็นคนต่างจังหวัด อืมคนบ้านนอกอ่ะดูมาตราแปดสิบแปดไปดูนะ นะไปดูนะดูไง มันไม่มีอะไรนะครับดูนะ ไม่มีอะไรเกี่ยวนะไปดูมาตราเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเก้าไปดูนะ ดูนะ ไปดูนะครับมีห้ามตรงไหนไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีข้อห้ามเลยรู้ตรงไหนไม่มีนะแต่มีสวบางคนเป็นสวที่ผมอยากจะใช้คำว่าสวหน้าด้านสวสวตอแหลบางคนใครก็ไม่รู้มันมีตั้งสองร้อยสี่สิบเก้าคน ใครก็ไม่รู้ตอแหล บอกว่ามาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองมีข้อห้ามชัดเจนครับไม่มี นะครับ นะ นะครับมีนักข่าวโทรมานะครับ มันไม่มีข้อห้ามตรงไหนนะข้อห้าม ไม่มีห้ามตรงไหนเลย สองเจ็ดสองวรรคสองไม่มีเขาเพียงแต่บอกว่า นะการการเสนอชื่อเนี่ยนะเนี่ยการโหวตนายกเนี่ย ต้องได้คะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง แค่นั้นเองเขาไม่ได้บอกเลยว่า อ่า อ่า ครับ เขาไม่มีข้อห้ามเลยแต่สวจอมกะล่อนบางคน สวจอมบิดเบือนข้อกฎหมายบางคนบางคนจบกฎหมายแต่ มีจริยธรรมบ้างไหมมีคุณธรรมบ้างไหม มันไม่มีคำว่าห้ามตรงไหนอ่านยังไงมันก็ไม่ห้าม มันจะโกหกประชาชนไปถึงไหนครับไม่มี เนี่ย ภาษาไทยนี่แหละ นะไม่มีข้อห้าม นะครับแล้วอยู่ดีครับทั้งสวและสสไปโหวต นะว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้จนพิธาไม่สามารถ จะได้รับการเสนอชื่อเป็นการกระทำที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่าต้องติดคุกไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่มีข้อห้ามแต่คุณไปนั่นและประธานสภาวันมูฮัมหมัดนอมทาก็ ใจไม่ถึง ก็ปล่อยเขาโหวตเสียงข้างมากว่าอะไรก็ตามนั้นวันมูฮัมหมัดนอมทาควรถูกดำเนินคดีด้วยหรือเปล่าพี่น้องมันเห็นชัดเจนว่าไม่มีข้อห้ามแล้วคุณอยู่ดีก็ ทำให้พรรคก้าวไกลและพิธาได้รับความเสียหายไม่ได้รับการ เสนอชื่อเป็นนายกครั้งที่สอง พรรคก้าวไกลพิธาควรดำเนินคดีกับประธานรัฐสภา หรือดำเนินคดีกับไอ้พวกที่ยกมือเสียงข้างมากหรือไม่ควรไหม นะถ้าพวกนี้ติดคุกนะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย ทำหน้าที่ฝ่าฝืนจงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญเนี่ย มันต้องสิ้นสุดความเป็นสสเลยนะสวก็หมดเลยควรไหมล่ะพรรคก้าวไกลก็เอาไหม นะพิธาไหมล่ะ ทั้งประธาน ทั้งสสฝ่ายรัฐบาลเก่าหนึ่งร้อยแปดสิบเสียงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วก็สวเนี่ยทั้งหมดที่ไปยกเนี่ย นะไปยกมือแล้วก็บอกว่าโหวตซ้ำไม่ได้ เอาไม่ติดคุกควรไหม เออ มันมันเห็นอยู่แล้วว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญทุกมหาวิทยาลัยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่คิดเลยว่าสมาชิกรัฐสภาทั้งสวและสส จะกล้าบิดเบือนรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดเพียงเพื่อรักษาอำนาจให้กับ เผด็จการทหาร นะครับเขาบอกทุกมหาลัยเลยครูบาอาจารย์เพื่อนผมก็เป็นอาจารย์สอนมหาลัยที่ธรรมศาสตร์ก็มีจุฬาก็มี นะครับรามคำแหงก็มีเพื่อนผมเขาบอกเลยบอกเนี่ยพี่เด ไม่น่าเชื่อนะคนพวกนี้การศึกษาสูงสูง ชาติตระกูลสูง <coughs> อายุก็มากแต่กล้าบิดเบือน กฎหมายรัฐธรรมนูญเพียงเพื่อรับใช้เผด็จการทหาร ที่ยึดอำนาจมาและนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ สอบถามกันได้เต็มที่นะครับเพราะเป็นรายการ สบายๆไม่มีกฎกติกามารยาท เมื่อกี้เพิ่งได้สัมภาษณ์ นักข่าวไปสองสำนักก็ พี พี ที วี นะ แล้วก็เสร็จแล้วก็สำนักข่าวอะไรวะ อีซี่ยุคน พรุ่งนี้ก็มีนัด คุณยุคนมาสัมภาษณ์ที่ ที่สำนักงานนะฮะก็วิเคราะห์การเมืองกัน นะครับแล้วก็มีวันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ก็มีสำนักข่าวใหญ่ก็เชิญไปนั่งวิเคราะห์การเมืองนะแต่ขออนุญาตไม่บอกเป็นช่องไหนแล้วกันเป็นความลับ นะแชร์แล้วครับขอบพระคุณมากครับ นะครับนะ เข้ามานะครับทักทายกันนะครับสวัสดีครับยีฮิ้วครับจุกรูจุกรูจุกรูนะ สบายสบายนะครับวิจารณ์การเมืองเต็มที่ไม่ต้องกลัวติดคุก นะครับ ผมเองก็โดนสวฟ้องมาหนึ่งคดีแต่ไม่มีปัญหานะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนวิจารณ์สววิจารณ์สส วิจารณ์สวบางคนที่ทรยศต่อประชาชน นะสวที่เนรคุณกับประชาชนวิจารณ์เต็มที่ครับ ไม่ต้องกลัวติดคุกใครได้รับหมายศาลก็แวะมาหาผมเลย ซัดนะเต็มข้อเลยเต็มบาทาเลยนะ นะครับนะบางทีก็เรียกว่าเต็มตีนบ้างอะไรบ้างนะก็หลายคนบอกว่าผมเป็นคนพูดจาไม่สุภาพอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าผมเป็นเป็นคนเถื่อนคนถ่อยเป็นคนบ้านนอกคนจังหวัดฉะเชิงเทราแปดริ้ว ก็ซัดเต็มข้อเต็มเท้าหรือเต็มตีน เราวิพากษ์วิจารณ์สวเนี่ยคนไหนที่ทรยศประชาชนเนี่ยซัดเต็มตีน พรรคการเมืองพรรคไหนก็ทรยศกับประชาชน นะครับซัดเต็มข้อเต็มเท้าหรือเต็มตีนได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวฮะใครโดนพรรคการเมืองโดนสสสวฟ้องร้องดำเนินคดีมาหาพี่เด นะจะดูแล เอ่อเป็นพิเศษเลยนะครับแวะเข้ามาอยู่ที่ถนนรามอินทราเลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสองทับหนึ่งก็มาที่นี่สวกินเงินเดือนจากภาษีถ้าสมมุติว่าคนไหนมันทรยศกับประชาชนซัดเต็มข้อ นะครับแม้กระทั่งการพูดคำหยาบเนี่ยศาลฎีกาตัดสินแล้วเป็นเพียงการพูดที่ไม่เหมาะสม นะครับนะการแสดงกริยาหรืออะไรต่างๆเป็นการประกอบการนำเสนอข่าวหรืออะไรต่างๆให้มันดูน่าสนใจไม่ต้องกลัว ผมยังไม่กลัวติดคุกเลยนะอายุจะหกสิบแล้ว นะเป็นทนายความมาสามสิบแปดปีจบเนติบัณฑิตไม่ต้องกลัวสวคนไหน ให้สัมภาษณ์รายการดังๆวันนี้ก็มีมีสวบางคนไปให้สัมภาษณ์รายการดังบอกว่าอะไรข้อบังคับการประชุมสภา นะ ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ นะครับพอโดนด่าหนักๆเข้ามาบอกว่าอะไร นะผมอ้างทั้งรัฐธรรมนูญและข้อบังคับมันเริ่มแถไปเรื่อยๆนะครับสวนะ ไปออกทีวีพอโดนเขาซัดเข้าไปซัดไปซัดมาตอนนี้สวบางคนเริ่มแถครับ นะเริ่มตอแหลแล้วแต่ผมไม่บอกว่าใครนะเพราะไอ้พวกนี้เป็นพวกสวกระจอกพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยก็ต้องแชร์กันไปสวกระจอกบางคน เริ่มแถวันก่อนบอกข้อบังคับ ข้อสี่สิบเอ็ด ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญตอนนี้ก็นักวิชาการอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญออกมาบอกแล้วบวรศักดิ์ออกมา จุฬาธรรมศาสตร์รามคำแหงทุกมหาลัยออกมาหมดแล้วบอกว่า พฤติกรรมของสสและสว ที่ยกมือว่า ญัตติเสนอโหวตนายกพิธา ขัดต่อข้อบังคับข้อสี่สิบเอ็ดและขัดรัฐธรรมนูญเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาบอกว่าเป็นการบิดเบือน กฎหมายอย่างร้ายแรงไม่น่าเชื่อว่าทั้งสวและสส บางคนบางท่านที่ยกมือสนับสนุนนั้นจะกล้าบิดเบือน กฎหมายรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจ หรือเพื่อที่จะสนับสนุนเผด็จการทหารที่ยึดอำนาจ ไม่น่าเชื่อนะครับทำได้ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะมันเป็นการกระทำที่เลวร้ายมากผมก็เรียนจบกฎหมายรัฐธรรมนูญมาจบเนติบัณฑิต นะอาจารย์บวรศักดิ์ก็สอนที่เนด้วยสอนมาเขาสอนทั้งมหาลัยทั้งอะไรมาสามสิบปี เขายังรับไม่ได้นะไม่น่าเชื่อว่ารัฐสภาไทยจะบิดเบือนรัฐธรรมนูญ แล้วก็ลงมติเสียงข้างมากลากไป นะโดยนะไม่ชอบด้วยกฎหมายตอนนี้ก็เริ่มมีนักร้องไปยื่นที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อจะส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าข้อบังคับการประชุมสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ นะซึ่งเป็นเรื่องที่อัปยศอดสูมากเราไม่น่าเชื่อว่าคนบางคนเรียกว่าผู้ทรงเกียรติเป็นสสเป็นสว แต่ บิดเบือนกฎหมาย ข้อบังคับใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ โอ้งงนะสวใหญ่กว่าประชาชนประชาชนเลือกพิธามา ด้วยคะแนนท่วมท้น รวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งแต่สวไม่อนุญาตให้เป็นนายก นะ นะครับเราจะเรียกว่าสวพวกนี้เป็นสวขยะสวะหรืออะไรดีครับ จัดกันเต็มที่ไม่มีความผิดครับคนพวกนี้เราไม่ต้องให้เกียรติอะไรมาก เป็นคนที่ถูกตั้งคำถามว่าทรยศกับประชาชนหรือไม่ ไม่ต้องให้เกียรติไม่ต้องพูดจาสุภาพกับมัน ผมไม่กลัวมันมันจะฟ้องเพื่ออะไร นะให้มึงฟ้องมาสักร้อยก็ดีกูก็ไม่กลัวเพราะอะไรถ้าวันหน้ากูต้องติดคุกไปเนี่ยก็เป็นการติดคุกเพื่อชาติ จะได้ประจาน มันจะเด็ดหัวทนายเดชาโดยการฟ้องปิดปากกูไม่กลัวมึง นะผมกำลังจะบอกว่าผมไม่กลัวคุณ นะพูดสุภาพด้วยคนภาษาอ่าชาวบ้านด้วย หนึ่งกูไม่กลัวมึงสองผมไม่กลัวคุณ